สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำ มีเรื่องแนะนำหน่อยนะครับวันนี้สำหรับอ่าใครที่ยังไม่รู้โดยเฉพาะอ่ารถรถเล็ก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์นะครับ ในการเลี้ยวอ่าสี่แยก สี่แยกเล็กๆหรือว่าสี่แยกแคบๆขอแนะนำหน่อยนึงวันนี้ แยกนี้เลยนะครับ ทุกแยกแต่จะเอาแยกจะแต่จะเอาแยกนี้เป็นตัวอย่างเป็นเคส เป็นเคสตัวอย่างไว้แนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กัน แยกนี้หลายๆคนน่าจะ รู้ดีครับว่าที่ไหน ในการเลี้ยวซ้ายนะครับ สำหรับรถใหญ่หรือรถ อ่าเทรลเลอร์หรือรถพ่วงที่เขาจะเลี้ยวซ้ายเขาจะต้องชิดขวาเพื่อที่จะเลี้ยว